ว้าว พี่น้อง ใส่ผักลงไปครับผม มื้อนี้
เมนูอ่อม
เมนูอ่อมครับผม อ่อมใส่ข้าวคั่วบ่แม่ บ่ต้องใส่ดอกเนาะ
ใส่ดอกพ่อ กิน กินเด้อ
เอาเบิ่งเด้อ อ่อมหยัง
อ่อม อ่อมน้อง น้องหมา โอ้ย
แซ่บๆ พี่น้อง
แขนปักๆ เลยพี่น้อง นะ เดี๋ยวรอบักบวบสุกก่อนนะแม่ รอผักสุกแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวนำกัน อ่อมน้องงัวแซ่บๆ เข้มข้น เข้มข้นเลย
สุกแล้ว
หอม หอมขนาดเลย นี่ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ครับผม เมนูประจำบ้าน ตำบักหุ่งพ่อเจาะครับผม
เป็นแจ่ว
พ่อเป็นแจ่ว ดีกว่าคนแจ่ว เฮ้ย กูด ไปกินข้าวกันครับ มา มาพี่น้อง โอ้ย ตำบักหุ่ง ปวดผัก ผักบุ้งไหม สุดยอด
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำเพชรจ้า อ่อมน้อง อ่อมน้อง มา
สวัสดีครับพี่น้อง มา อ่อม อ่อมน้องงัว เอ้า เขาคือเหนียวเถอะวะ
เอา มันก็ต้องตกโปะนะ
ฮะ อู้ เขาเหนียวเถอะวะ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ทุกคน อู้ ใส่ผักหลายโพด
ผักบวบ
ครับ
ป้องกัน
ผักบุ้ง
เห็นอยู่สิว่าเป็นผักบุ้ง
ตำบักหุ่ง
คุ้มตาเลย
เห็นเจ้าใส่มันร้อนนะ เจ้าของก็เลยใส่มันก็น่า ถ้าเจ้าของรอคือยังเขาเจ้า
โกนหนวดรออยู่
ครับมาก
หวานนี่เพิ่นพาลูกไปซื้อของ บ่แม่นว่าพาลูกไปซื้อของดอก เพื่อไปซื้อแนวมาไหว้พระ วันพระเนาะพี่น้อง วันนี้ลูกผัดอยากได้ของเล่น เพิ่นได้แล้ว วันนี้เพิ่นซื้อมา เพิ่นย่างออกมาจากนอกร้าน เพิ่นผัด มาเห็นของอยู่หน้าร้าน เพิ่นผัดบ่มักอันนั้น อันที่เพิ่นหยิบออกมา เพิ่นผัดมักอันใหม่ ผัดย่างขึ้นไปเปลี่ยน คนขายผัดว่า อัน เป็นหยังคือบ่เรียกดีๆ ก่อน หั่น เว้าทรงเพิ่นบ่พอใจนะ
โอ้ย หลายอย่างออกมาจากร้าน หน้าร้านค่าเดียวเนี่ย
เด็กน้อยเนาะพี่น้อง
เด็กน้อยนี่ฮู้หยังเนาะ
เนเน่ก็เว้า เนเน่ หนูขอเปลี่ยนอันนี้ได้ไหม เพิ่นก็ว่า หนูขอเปลี่ยนอันนี้ได้ไหมคะ เพิ่นก็ว่า มากินข้าว
เพิ่นอยากซื้อกล้วย
มันเป็นของเล่นไหม
เรียกเพิ่นเอากล้วย ผัดเอามา ผัดบ่มัก ถือออกมาแล้ว หนูมั่นใจนะว่าหนูจะเอาอันนี้ เท่าไหร่ก็ถาม เอากล้วยนี่แหละพ่อ ก็ได้ พ่อมา ย่างออกมาจากนอกร้านเพิ่น เฮ้ย พ่อ หนูไม่เอาแล้วกล้วย หนูอยากได้สไลม์ครับ เอา ทำไงล่ะ แม่ก็ไม่อยู่ พ่อจะพาไปเปลี่ยนเอาไหม วันนั้น ขนาดก็เลยพาเขาไปเปลี่ยน คุณน่ะก็ถามกับเจ้าก่อนไหม เราเปลี่ยนได้บ่ เปลี่ยนได้บ่ครับ ได้เปลี่ยนได้บ่ครับ ซื้อออกไปแป๊บเดียวนี่นะ
เพิ่นบ่พอใจนะ บัดนี้ลูกข้อยไปเปลี่ยนมาน่ะ ข้อยว่ามันของ 3-4 ปีที่แล้วพุ้นละ เก่าดึกดำบรรพ์อยู่
บัดนี้เพิ่นผันบ่เอาสไลม์
ลูกข้อยไปเปลี่ยนมาน่ะ เอา
ลูกบอล
ลูกบอลคริสต์มาสกลมๆ คริสต์มาสสองหน่วย บัดนี้ส่วนมาแกะเบิ่ง จะว่าแต่ปีใด เห็นว่าขึ้นอันคราบเหลืองๆ พุ้นล่ะ ข้อยก็เลยว่า โอ้ย ดีเป็นหยังน้อ เพิ่นไปเปลี่ยนออกมาให้ขายได้
ก็เข้าใจ
ในความ รู้สึกเราเป็นแม่ค้านำกันเนาะ
เพิ่นก็บ่ทันแกะเล่นได้อยู่เนี่ย
ใจเขาใจเรา
ถ้าเมื่อ
มันก็20 บาทสำหรับบ้านนอกเขามันก็ ช่วยสิหาได้เนาะพี่น้อง
ก็ได้เห็นว่า เออ จำไว้นะสิบ่พลาด
เพิ่นเว้าแต่นี่ก็ใครแต่ว่าเพิ่นชักสีหน้าชักนี่พร้อมนะ
สิยากให้เล็กน้อยนะ
เราก็เลยแบบเออ
นิดหน่อยมันฮู้เรื่องเนาะมันอยากได้มันก็เอามาพี่น้อง
แล้วเราบ่ได้มีเงินหลายพอที่สิไปซื้อให้ลูกสี่สามสี่อันปานนั้นแม่นบ่ล่ะพี่น้องแค่อันเดียวเอา
บ่สมมุติว่ามัน
สมมุติข้าม
เกินชั่วโมง
ข้ามคืนข้ามมื้อสิยังเพราะว่าเอาไปเปลี่ยนอันนี้ย่างออกมาจากร้านแล้วก็กลับคืนไปเปลี่ยนแหม แล้วเปลี่ยนมาก็บ่ได้ว่าได้ของดีเดะ
อย่าว่าของดีบ่ดี เฮาพอใจในการซื้อ
หั้นแหล้ว
อย่าเว้าแนวนั้นมันบ่ดีเด้อ
ลูกเราพอใจเปลี่ยนเอาอันนี้
เฮาพอใจ ในสินค้าถึงมันสิเก่าถึงมันสิหยังก็ช่าง เจ้าเข้าใจบ่ แม่นผ้าขี้ริ้ว
ถ้าคนพอใจเอาติ
ถ้าคนพอใจซื้อล้านหนึ่งเขาก็ซื้อเด้ เจ้าเข้าใจบ่ มันสิอยู่ระหว่างสองคนพ่อค้ากับลูกค้า ความพึงพอใจสำคัญที่สุด แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าของเจ้าบ่ดีบริการดีก็ซื้อติ
เราเข้าใจหรอก แต่ว่า มา จักสีหน้าใส่เด็กน้อยมันก็บ่แม่น เด็กน้อยบ่รู้เรื่องหรอก เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ขอโทษเพิ่น มันบ่ โอ๊ย ขี้คร้านเว้าพี่น้องบ่เว้าดอกข้อย สิตนลูกข้อย ก็เป็นข้อย มีหยังข้อย สิพอ เฮ็ดให้ลูกข้อยได้ บ่น้อยหน้าคนนะ ข้อยก็สิเฮ็ด นี่ล่ะเขาว่า เวลาลูกอยากกิน ขนม มันทรมานจิตใจพ่อแม่ยามพ่อแม่บ่มี เห็นหมู่เห็นเพื่อน นี่ มันทรมานใจคนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่เลยนะ ลูกอยากได้ให้จังซี่แต่มันไม่บ่ให้หรอก
แน่ๆที่เป็นคนที่แบบว่า ไปไสก็สร้าง ไปกับไผก็สร้าง เพิ่นสิหยิบเอาแค่ชิ้นเดียว เพิ่นสิบ่หยิบหลาย
นอกจากเพิ่นเปลี่ยนใจนะลังเลนะ มื้อวานนี่สิลังเลน่ะนะ
เพิ่นสิหยิบเอาแค่ชิ้นเดียว ถ้าแม่บอกเอาอีกจั่งซี้ล่ะบ่เอา
เอาชิ้นเดียว
เอาชิ้นเดียว เอาอันเดียว ไปเซเว่นไปหยังก็สร้าง
แต่ว่าจะคิดเอ๊ะอันนั้นน่าสิเล่นดีกว่านะ ขอเปลี่ยนได้บ่วะซ้ำบ่ทันออกไปไกลนะ มันสิคิดจังซี่ ตาหน่อยก็บอกเพิ่นแล้วว่า หนูต้องตัดสินใจเอา ถ้าหนูอยากได้เอาเลยอันนึง
ก็แซ่บ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ ข่อยบ่เว้าดอก เดี๋ยวข่อยที่ตัวลูกข่อยซื่อ อีหลีได้ข่อยเว้าสู่เมียข่อยฟังว่า ถ้าข่อยมีเงินนะเฒ่า ข่อยซื้อจัก10 อันก็ได้ เมียเพิ่นเหมือนบ่อยู่ เมียเพิ่นเพิ่นไปซื้อดอกไม้ไหว้พระแม่พี่น้อง ซื้อดอกไม้มาขึ้นหิ้ง
เขาต้องเข้าใจไหม บางที
ข่อยบ่อยากให้ลูกข่อยเป็นมีปมด้อยแหม อีหลีเด้ เพราะว่าลูกข่อยยัง น้อย
โอ้ ข้าวติดมือ กินบักหุ่งก่อน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้แต่ว่าลูกข่อยสำคัญที่สุด
เดี๋ยวก็ได้ไปเดินพาเหรดแล้ว
ครอบครัวข่อยสำคัญที่สุด
เขาว่าให้ลูกกับที่ห้องให้แม่ผัวข่อย
ข่อยว่าเนาะข่อยซื้อตัวลูกข่อยว่าข่อยน้อยใจเจ้าของ ว่าข่อยแม่เอ้ย สาสนีก็ไปเปลี่ยนเขาซื้อไม้ให้ลูกก็ได้บ่ได้
ย่างมาหาบอกเมีย เอา
ข้อยบ่อยากให้เป็นคือจั่งเจ้าของตอนน้อยๆนะ เวลาอยากได้ของเล่นจั่งซี้พ่อแม่บ่มีเงินซื้อให้
สมัยเฮามันบ่มีเครื่องเล่น กะโหลกกะลาเห็นบ่ เก็บกระโปงบักพร้าวมาเล่น บ่ได้มีซื้อเครื่องเล่นเครื่องนั้นคือเดี๋ยวนี้
ข้อยนี่ถามว่าข้อยตามใจลูกบ่ ข้อยตามใจเด้ลูกข้อย ถามแค่ว่ามึง นี่สิบ่ค่อยอันนั้นกับแม่ปานใด แต่ว่าถ้าตาหน่อยอะ มีเงินเท่าไหร่ซื้อให้หมดเว้ย
เพิ่นว่าหยังเนาะวะ ตาหน่อยเพิ่นว่าอีหยังวะ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อหยังมาให้เมีย ก็เลยถามเพิ่นกลับ เจ้ามีเงินซั่นบ่ ตอนนี้ข้อยแสน มีเป็นแสนซั่น แสนสาหัสอยู่เฒ่า <laughs> ห่าเที่ยก็ตาเหลือโตนเด้อผัวก็ได้ ห่าเที่ยก็ตาซัง
ตอนนี้ลำบากก็อดทนเอาพี่น้อง แต่ก่อนคิดฮอดสมัยแต่ก่อนเฮามาเฮาก็บ่มีอิหยังดอก
เดี๋ยวนี้เฮายังมีบ้านมีนี่ติ
มีบ้านมีข้าวกิน มีครอบครัวที่น่ารัก สักมื้อมันก็ผ่านไป สิ่งดีๆเข้ามา ท้อได้แต่อย่าถอย
ล้มแล้วให้ฟ้าวลุก ลุกบ่ได้ให้คลานเอา
คือยังแม่เราสอน อย่าไปด้อยค่าเจ้าของ
อย่าไปดูถูกเจ้าของ
อย่าไปดูถูกเจ้าของ
ให้คิดแต่ว่ามื้อนี้ฉันตื่นขึ้นมา ฉันให้กำลังใจเจ้าของแหม ให้กำลังใจเจ้าของ ให้ส่องกระจกแล้วก็ยิ้มให้เจ้าของ อย่าไป
มื้อใดที่เฮาท้อ เฮาอย่าไปคิดว่าแต่ก่อนเจ้าของเคยมี แล้วมื้อนี้เจ้าของบ่มี บั่นทอนจิตใจเจ้าของ สู้มื้อนี้ เฮ็ดมื้อนี้ คิดมื้อนี้ อดีตน่ะ มันกลับไปแก้ไขบ่ได้ คือยังตาหน่อยเว้าอยู่นี่ กลับไปเว้า กลับไปเฮ็ด นี่ กินข้าวค่ำเนี่ย กลับไปเฮ็ดคือเก่ามันก็บ่ได้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันต้องกินคำต่อไป ต่อไป ต่อไป อดีตมันแก้บ่ได้ จำไว้เป็นบทเรียน เฮ็ดปัจจุบันให้มันดีที่สุด
สีข้าวบ่ได้
แฮปปี้กับทุกๆมื้อ
โรงสีขาด
ผู้ใด ผู้หา
สายพานโรงสีขาด เพิ่นสีข้าวบ่ได้
ผู้หา เพิ่นบอกเจ้าใช่ปะ
เพิ่นว่าผู้ใดที่สีข้าวสายพานโรงสี สีอันนี้บ่ได้ เพิ่นซ่อมอยู่
ออกเงินก็ซื้อบ่
บ่แล้ว
ผู้ใดอยากสีข้าวออกเงินมาเด้อ
เออ ที่สีให้ติ
สวัสดีครับ
ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า